สวัสดีค่ะป้าหมอเศรษฐีโชคพยากรณ์มากันอีกแล้วค่ะพี่น้องค่ะมาทำนายดวงรายวันประจำวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งตรงกับวันจันทร์สีเหลืองค่ะวันทำงานปกติเข้ามาแล้วคุณป้าหมอขอกำลังใจคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะคะกดติดตามด้วยในวันนี้ลงคลิปเร็วหน่อยเมื่อเมื่อคืนนะคะลงช้าไปนี่ไปเยอะเลยเนื่องจากว่าป้าหมอไม่ค่อยสบายนะคะแต่ก็ลงนะดีกว่าไม่ลงนะคะพี่น้องค่ะและก็ในวันนี้ลงเร็วหน่อยนะคะและก็สิ่งสำคัญที่สุดนะคะพี่น้องคะนำแนวทางของไพ่ยิปซีนะคะในแต่ละวันเนี่ยเอาไปปรับใช้นะคะโดยรวมนะคะพี่น้องคะใครต้องการดูดวงส่วนตัวก็ทัก ไอ ดี ไลน์ อย่างที่ว่าและใครต้องการที่จะเรียนนะคะการอ่านไพ่ยิปซีการอ่านไพ่ยิปซีตัวเลขหน้าไพ่นะคะนี่ในแต่ละใบนั้นนะคะอ่าหมายถึงเลขอะไรนะคะอ่าป้าหมอมีหลักสูตรสอนอยู่ค่าลงทะเบียนนะเท่ากับราคาค่าครูเลยนะคะห้าร้อยเก้าสิบเก้าแถม ตำรับไพ่ยิปซีนะคะหนึ่งสำรับและก็ไฟล์เอกสารนะคะกำกับให้ด้วยนะคะใช้เวลาเรียนสองชั่วโมงเองค่ะพี่น้องค่ะใครสนใจเพื่อที่จะดูตัวเลขนะคะในรายวันฉบับของตัวเองหรือจะเอาตัวเลขจากหน้าไพ่ไปทำแบบไหนก็แล้วแต่ทัก ไอ ดี ไลน์ค่ะพี่น้องค่ะเอาอย่างนั้นกันนะคะพี่น้องค่ะนะทักมาเนาะแล้วก็จะได้ลงเวลาเรียนกันเลยนะสองชั่วโมงก็จะอ่านไพ่อ่านตัวเลขหน้าไพ่เป็นนะคะรับรองได้เลยค่ะพี่น้องค่ะ เอาละค่ะเพื่อไม่เสียเวลามาทำนายดวงรายวันกันเลยมาดูพี่น้องวันอาทิตย์ค่ะสำหรับพี่น้องวันอาทิตย์นะดูว่าอารมณ์จะดุเดือดไปนิดหนึ่งนะคะในวันพรุ่งนี้นะไพ่ตัวตนขึ้นราชา ราชาดาบนะคะสำหรับราชาดาบนั้นนะเป็นคนที่มีพลังมีไฟนะอารมณ์ร้อนมีอิทธิพลว่างั้นเนาะฉะนั้นพี่น้องวันอาทิตย์ระมัดระวังนิดหนึ่งเนาะในวันพรุ่งนี้เรื่องของอารมณ์เป็นหลักค่ะพี่น้องค่ะและก็ ใบที่สองว่าไงคะพี่น้องวันอาทิตย์ใบที่สองเห็นไหมคะไพ่เตือนแล้วก็ไพ่ทักมานะคะแล้วก็บอกว่าพรุ่งนี้อารมณ์จะเป็นแบบไหนก็แล้วแต่ให้เรานิ่งสงบสยบความเคลื่อนไหวและให้เราเย็นนะคะมีความรักความเมตตาเหมือนกับพระฤาษีนั่นเองค่ะพี่น้องวันอาทิตย์นะคะในวันพรุ่งนี้ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนั้นให้เรานึกถึงพระฤาษีเอาไว้นะคะอ่าทุกอย่างมันก็จะลื่นไหลมันก็จะไม่เกิดเหตุการณ์ที่ร้ายแรงว่าอย่างนั้นเถอะนะคะสำหรับพี่น้องวันอาทิตย์ยังคงมีผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนช่วยเหลือเป็นอย่างดีนะคะค่อนข้างที่จะอารมณ์ร้อนเป็นลมเป็นไฟนะคะแล้วอาจจะเดินทางอย่างไม่มีเปลี่ยนได้ด้วยเนาะสำหรับพี่น้องวันอาทิตย์ในวันพรุ่งนี้ตัดสินใจอะไรก็ต้องมีข้อมูลและเหตุผลนะคะอย่าใช้อารมณ์เด็ดขาดไม่งั้นแหละจะทำให้เราเสียการได้นะคะสุดท้ายแล้วนะคะเห็นไหมคะขึ้น Tower ให้ระมัดระวังอีกสองเรื่องมีปากมีเสียงทะเลาะเบาะแว้งกันกับบริวารในที่ทำงานในบ้านในช่องของเราและก็อุบัติเหตุที่จะเกิดขึ้นสองสถานที่ในบ้านในช่องในไซต์งานนะคะนี่ฉะนั้นแล้วในวันพรุ่งนี้ไพ่ออกมาไม่ค่อยที่จะโอเคแต่มีไพ่เตือนอยู่ใบเดียวหรือไพ่แนะนำอยู่ใบเดียวก็คือพระฤาษี พรุ่งนี้นะคะพี่น้องคะอะไรจะเกิดขึ้นเราก็ต้องนึกถึงพระฤาษีเอาไว้นะคะพี่น้องนะเหตุการณ์จากร้ายกลายเป็นดีได้นะคะสำหรับพี่น้องวันอาทิตย์ในวันพรุ่งนี้ไม่บอกเลขนำโชคนะคะมาจากไหนแต่จะบอกเลขหน้าไพ่นะคะอ่ามีเลขห้าเก้า แล้วก็หนึ่งหกห้าเก้าหนึ่งหกค่ะพี่น้องค่ะขอให้เฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องวันจันทร์บ้างค่ะสำหรับพี่น้องวันจันทร์นั้นสามไม้เท้านะคะดูว่าในเรื่องของกิจการการงานในเรื่องของธุรกิจในเรื่องของหุ้นส่วนในเรื่องของกัลยาณมิตรดีนะคะสำหรับสามไม้เท้าและพี่น้องวันจันทร์ก็อาจจะมีแปลนที่จะเดินทางนะคะอ่าไปทำกิจทำการนะคะหรือไปหาลูกค้าไปหาสินค้านะคะมาจำหน่ายได้ด้วยสำหรับพี่น้องวันจันทร์ก็กังวลเกี่ยวกับเรื่องของการเงินดูว่าในวันพรุ่งนี้มีความรู้สึกว่าจะต้องใช้เงินและดูกังวลว่าจะหาเงินเข้ามาทันหรือเปล่าหรือว่าจะฝืดเงินนี่ว่าอย่างนั้นฉะนั้นแล้วเนี่ยอันนี้ก็ค่อยคิดค่อยๆแกะไปนะคะพี่น้องวันจันทร์นะประเดี๋ยวเงินก็จะเข้ามานั่นเองค่ะให้เราประหยัดอดออมหน่อยนะคะอ่าเด็กถือเหรียญมีเงินเข้าอยู่ดีแหละค่ะนะคะหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองถึงแม้จะมีรายจ่ายมีภาระก็ตามแต่เงินก็จะเข้าเนาะในวันพรุ่งนี้มีโชคมีลาภเข้ามาด้วยสำหรับพี่น้องวันจันทร์ค่ะ สุดท้ายแล้วนะคะพี่น้องวันจันทร์นะคะรู้สึกว่ามีความสุขไม่สบายเนื้อไม่สบายตัวหรือไม่สบายนะคะฉะนั้นใครที่มีอาการแบบนี้ก็พักผ่อนพักร่างนะคะอย่าซนว่างั้นเถอะนะคะพี่น้องวันจันทร์นะอ่านิ่งๆนะคะนิ่งๆอ่าหรือมีปัญหาอะไรเราวิ่งแกะวิ่งแก้นะคะมันก็ยิ่งหนักเข้าไปใหญ่ฉะนั้นก็บอกว่าให้เรานอนปล่อยให้ช่วงเวลาเงื่อนเวลานั้นเป็นตัวเยียวยาได้ด้วยนะสำหรับพี่น้องวันจันทร์ค่ะ เลขนำโชคมาจากไหนเป็นตัวเลขที่เราเฝ้าด้วยความเพียรค่ะส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรมีเลขสามห้าหนึ่งสี่ สามห้าหนึ่งสี่ค่ะพี่น้องค่ะขอให้เฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องวันอังคารบ้างค่ะสำหรับพี่น้องวันอังคารเด็กถือไม้เท้าเรื่องงานเด่นเรื่องกิจการโอเคอาจจะมีโครงการนะคะที่จะขยับขยายหรือมีโครงการงานใหม่เข้ามาพี่น้องวันอังคารเนาะพี่น้องวันอังคารนะคะในวันพรุ่งนี้มีผู้หลักผู้ใหญ่โดยเฉพาะผู้หญิงให้ความรักความเมตตานะคะกับพี่น้องวันอังคารเป็นอย่างดีค่ะพี่น้องค่ะนะคะนั่นหมายความว่าเราจะมีเสน่ห์นะคะต่อผู้หญิงนั่นเองเอาว่างั้นนะคะและอาจจะเดินทางอย่างไม่มีแปลนนะคะเออเดินทางพักผ่อนพักร่างนะคะไปแล้วนะคะนี่สำหรับพี่น้องวันอังคารแล้วก็อารมณ์ดีเป็นพิเศษเลยนะคะในวันพรุ่งนี้สุดท้ายแล้วพลิกปาฏิหาริย์เกิดนะคะดวงโชคดีมาโชคดีในเรื่องของทรัพย์สินโชคดีในเรื่องของการเงินมีเงินก้อนโตนะคะหมุนเข้ามาให้กับพี่น้องวันอังคารละค่ะนะคะแต่มีโชคมีลาภเข้ามาด้วยนะโอเคนะถือว่าไพ่ออกมาค่อนข้างที่จะดีนะคะพี่น้องค่ะนะในวันพรุ่งนี้ค่ะเลขนำโชคมาจากไหนมาจากเลขประจำตัวของเราหรือเลขที่เคยเคยได้รับโชคลาภจะหมุนกลับมาค่ะส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรมีเลขหนึ่งสี่นะคะแล้วก็ศูนย์หนึ่ง หนึ่งสี่ศูนย์หนึ่งค่ะพี่น้องค่ะขอให้เฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องวันพุธกลางวันบ้างค่ะ สำหรับพุธกลางวันเป็นแบบไหนอืมรวยราชาเหรียญ ตัวตนการเงินดีเยี่ยมกิจการโอเคนะคะมีเงินทุนมีผู้สนับสนุนในเรื่องของการเงินเงินทุนมีเครดิตนะคะพี่น้องนะเออสิบเหรียญอีกต่างหากนะคะรวยนะแล้วรุ่นนี้โชคดีในเรื่องทรัพย์สินกิจการเกี่ยวกับทรัพย์สินดีเยี่ยมเลยนะคะมีเงินก้อนโตมีโชคมีลาภเข้ามานะคะพี่น้องค่ะใครรอเงินอยู่ก็จะได้กังวลนะมีเงินเข้าแน่นะคะและก็อาจที่จะทำบุญให้ทานได้ด้วยนะคะทำบุญให้ทานได้ด้วยแล้วก็อาจจะตัดสินเรื่องราวใดเรื่องราวหนึ่งและเป็นไปในทางที่ดีนะคะเทวดาอำนวยพรให้กับพี่น้องวันพุธกลางวันแล้วล่ะค่ะนะคะในวันพรุ่งนี้นี่นะคะเหมือนกับเราหมดทุกข์หมดโศกยังไงไม่รู้นะสำหรับพี่น้องวันพุธกลางวัน และก็อาจที่จะเดินทางทำกิจทำการแก้ปัญหาไปหาหมอก็ได้นะคะพี่น้องค่ะนะและทุกอย่างคลี่คลายไม่สบายอยู่ก็เริ่มที่จะหายแล้วสำหรับพี่น้องวันพุธกลางวัน เลขนำโชคมาจากไหนมาจากเลขประจำตัวของเรานั่นเองค่ะส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรมีเลขห้าหนึ่งศูนย์แล้วก็สองค่ะห้าหนึ่งศูนย์สองค่ะพี่น้องค่ะขอให้เฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องวันพุธกลางคืนบ้างค่ะ สำหรับพุธกลางคืนเป็นแบบไหนดูกันค่ะพุธกลางคืนขึ้นสองดาบนะคะดูว่าตัวตนอึดอัดกังวลลังเลสงสัยแล้วก็สุขภาพก็ต้องระมัดระวังด้วยนะคะเอ็นข้อกระดูกสายตาดวงตาแล้วก็บางท่านก็อาจจะโดนมีดหมอได้ด้วยนะคะพี่น้องค่ะระมัดระวังเป็นอย่างดีนะคะพี่น้องหนาเอาอย่างนั้นกันและก็ทุกอย่างเขาบอกว่าต้องใจเย็นๆใจเย็นๆร่มๆอะไรที่ทำเอาไว้ก่อนหน้านี้ก็จะได้เห็นมรรคผลแล้วทีละเรื่องทีละเรื่องก็คือไปถึงดวงดาวนั่นเองนะคะเออพี่น้องวันพุธกลางคืนนะคะตัดสินใจอะไรตัดสินใจไปเลยนะคะอ่าเลือกในสิ่งที่ดีที่สุดนั่นเองค่ะพี่น้องเห็นไหมคะเรื่องเงินเข้าเงินสดๆเข้ามือเก้าเหรียญเนี่ยนะคะเป็นไพ่เงินที่ดีนะคะฉะนั้นแล้วพี่น้องวันพุธกลางคืนใครกังวลในเรื่องของการเงินก็อย่าได้กังวลค่ะพี่น้องค่ะมีเม็ดเงินเข้ามาแน่ยังคงเป็นแม่ทัพแม่กองกำกับงานดูแลบริวารเป็นอย่างดีแต่ให้ระวังเรื่องอารมณ์อย่าใจร้อนนะคะพี่น้องค่ะนะอย่าอารมณ์เสียในวันพรุ่งนี้ เลขนำโชคมาจากไหนมาจากเลขที่เราเฝ้าด้วยความเพียรค่ะ ส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรมีเลขสองหนึ่งเจ็ดเก้า สองหนึ่งเจ็ดเก้าค่ะพี่น้องค่ะขอให้เฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องวันพฤหัสบดีค่ะสำหรับพี่น้องวันพฤหัสบดีเอ้าทำนายแก้เคล็ดให้เนาะหมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยเสนียดจันไรไม่มีจบเริ่มต้นใหม่หมดเคราะห์นะคะพี่น้องค่ะเนาะพี่น้องวันพฤหัสบดีนะคะอะไรที่หนักๆนะคะมันจบแล้วนะคะอะไรที่หนักๆมันจบแล้วโดยเฉพาะในเรื่องของการงาน งานใครที่ว่างงานอยู่ก็มีงานเข้าแล้วนะคะมีงานทำแล้วหรือโปรเจกต์งานของเราที่เราคิดเอาไว้ในหัวลงมือทำก็จะประสบความสำเร็จนะเราก็สามารถที่จะควบคุมนะคะบริวารได้เป็นอย่างดีเงินก็มีเงินเข้านะคะทุกการเดินทางก็มีเม็ดเงินรออยู่ชาเหรียญถึงแม้ว่าจะมีรายจ่ายก็ตามในวันพรุ่งนี้ยังไงแล้วก็หาเงินเข้ามาทันเห็นไหมคะราชินีนะคะมีผู้หลักผู้ใหญ่ซึ่งเป็นผู้หญิงให้การช่วยเหลือเกื้อหนุนนะคะตัวเราเองในเรื่องของการเงินก็ดีขึ้นเยอะเลยนะสำหรับพี่น้องวันอังเอ่อวันพฤหัสบดีนะคะอันนี้เอาละเลขนำโชคมาจากไหนมาจากเลขพาหนะของเราคันที่เราใช้อยู่บ่อยๆค่ะส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรคะมีเลขหนึ่งศูนย์นะคะแล้วก็ห้าสาม หนึ่งศูนย์ห้าสามค่ะขอให้เฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องวันศุกร์บ้างค่ะสำหรับพี่น้องวันศุกร์เป็นแบบไหนดูกันพี่น้องวันศุกร์เล็งเงินอยู่เล็งเงินอยู่นะคะมองวิธีการหาเงินก็มีเม็ดเงินกองอยู่ข้างหน้าจริงๆฉะนั้นแล้วพี่น้องลงมาหาได้เลยนะคะอ่าพระสังฆราชมีผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนช่วยเหลือพี่น้องวันศุกร์เป็นอย่างดีค่ะนะคะรวมถึงว่าอาจจะมี เข้าไปเกี่ยวข้องในเรื่องของการศาสนานะคะหรือไม่ก็เกี่ยวข้องกับการอบรมหาความรู้จากตนเองและมีข่าวดีมีเรื่องฉลองความสำเร็จฉลองเป็นทีมนะคะได้ด้วยเนาะฉลองมงคลสมรสได้ด้วยค่ะสำหรับพี่น้องวันศุกร์นะคะถือว่าเยี่ยมเลยสุดท้ายเรื่องงานเด่นเห็นไหมคะเด่นหมดเลยนะคะทั้งเรื่องของการเงินการงานบริวารนะคะทุกอย่างดีเยี่ยมเลยนะสำหรับพี่น้องวันศุกร์ในวันพรุ่งนี้ค่ะเลขนำโชคมาจากไหนเป็นตัวเลขที่เราเฝ้าด้วยความเพียรค่ะส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรมีเลขเจ็ดห้าสามสี่ เจ็ดห้าสามสี่ค่ะพี่น้องค่ะขอให้เฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องวันเสาร์บ้างค่ะสำหรับพี่น้องวันเสาร์นะทุกอย่างค่อยๆประคับประคองค่อยๆเดินโชคดีในเรื่องความรักความสัมพันธ์มีโอกาสออกรถใหม่ได้ด้วยนะคะสำหรับพี่น้องวันเสาร์นะในวันพรุ่งนี้อ่ะหุ้นส่วนดีกัลยาณมิตรที่ดีเจอนะคะหรือไม่ก็กิจการทั้งออฟไลน์ออนไลน์มีออเดอร์รัวๆค่ะในวันพรุ่งนี้นะคะแต่มีข่าวดีเข้ามาด้วยเนาะสำหรับพี่น้องวันวันเสาร์นะคะเดินทางทำกิจทำการประสานงานเรื่องอะไรก็แล้วแต่ประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีค่ะในวันพรุ่งนี้เยี่ยมเลยนะคะเอาละค่ะสุดท้ายแล้วพี่น้องวันเสาร์ว่าไงสุดท้ายแล้วพี่น้องวันเสาร์นะคะระมัดระวังเรื่องสุขภาพในวันพรุ่งนี้เกี่ยวกับเรื่องของอาหารเป็นพิษลำไส้กระเพาะอาหารอักเสบนะคะแล้วก็กรดไหลย้อนได้ด้วยนะคะพี่น้องค่ะเนาะระมัดระวังในเรื่องสุขภาพเป็นอย่างดีค่ะ เลขนำโชคมาจากไหนมาจากเลขพาหนะของเราคันที่เราใช้อยู่บ่อยๆค่ะส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรมีเลขสี่ สองแล้วก็หนึ่ง สามค่ะสี่ สองแล้วก็หนึ่ง สามค่ะป้าหมออวยพรให้พี่น้องทั้งแปดวันเกิดกินดีอยู่ดีมีสุขสุขภาพแข็งแรงค่ะสวัสดีค่ะ